พูดถึงการถอยเข้าจอดตะกี้ไม่ว่ารถพ่วงอย่างเดียวอะรถ10ล้อก็ดีรถ6ล้อก็ดีเวลาบรรทุกของไปแล้วคือมันไม่มีกระจกตรงนี้นะใช่ไหมพี่เจฟ
กระจก
กระจกที่อยู่ตรงกลางรถ
อ๋อครับครับมันก็
ใช่
มันมีแค่สอง
เป็น
มันมีแต่ด้านข้างยากกว่าอีกอ่ะ
ข้างอะ มันต้องยากกว่าป่ะ
มีเทคนิคอะไรไหมอะคะ
มันก็
มีเทคนิค
ก็
หรือว่ายังไงมัน
ไม่มีครับมันก็
ไม่มี
ชินไปแล้ว
อ๋อใช้ความเคยชินซะมากกว่า
ใช่ครับ
เออ
อย่างนี้ขับมาแล้วก็เคยเจอปัญหาเกี่ยวกับรถพ่วงบ้างไหม
ครับ มีครับแบบคลัตช์อะไรพวกเนี้ยครับแผ่นคลัตช์ใกล้หมดอะไรเงี้ยครับเวลามันขึ้นเขามันก็จะฟรีๆหน่อยนึงแล้ว
อ๋อ ส่วนใหญ่
อ่ะ
ก็มีอาการแล้วก็เช็คดู
อย่างนี้เช็คเองเป็นด้วย
ขับไปอยู่เออนั่นน่ะสิ
ก็เป็นบางอย่างอะครับบางอย่างเราก็ต้องเราทำ
คือ
ทำได้
เองได้เป็นบางอย่างบางอย่างเราก็รู้จริงก็แต่มันทำไม่ได้ไงครับมันไม่มี
คือพวก อ๋
แต่จริงๆมันจำเป็นจะต้อง
อ
อุปกรณ์อะไรเงี้ยใช่
รู้นะเพราะว่าขับไปขับไป
คือเป็นเบื้องต้นไง
อย่าง
ขึ้นเขาอย่างเงี้ย
ใช่ครับอย่างรถ
แล้วเกิดเป็นอะไรขึ้นมา
รุ่นนี้มันก็จะเป็นเบรกตัวแม่มันจะเบรกเขาจะตั้งเองนะครับแต่ตัวลูกเราจะมาตั้งเอง
ครับ อ๋อ
ครับช่วงรถเนี่ยครับนี่คือช่วงตัวแม่ไงตอนนี้คือช่วงตัวลูก
ตัวแม่กับตัวลูก
อ่ะก็คือแบ่งเป็นมีแม่กับลูกมัน
ครับ
ตัวแม่ไหนตัวแม่นะคะ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้ตัวแม่คือตัวที่ติดอยู่กับ
คือรถ รุ่น
ที่มีเครื่องยนต์
ใช่
เครื่องยนต์ส่วนตัวลูกก็เป็นตัวที่พ่วง
ใช่ครับ
หมายความว่าตัวลูกนี่ก็มีเบรกอยู่เหมือนกัน
ตัวหางมัน มีครับ
แต่ว่าเราต้องไปตั้งเอง
ใช่ครับแต่ตัวแม่นี่ส่วนมากรุ่นนี้เขาจะตั้งระบบเขาจะตั้งมาตั้งเองของเขาเองแต่ถ้าเป็น320ก็เราก็มาตั้งเอง
ครับ อ๋อ
ดูยากจังเลย
งี้แสดงว่าไอ้สองตัวเนี้ยก็มีระบบเบรกที่ไม่เหมือนกับรถยนต์ทั่วไปก็คือมันแยกกัน
แยกกันหรือเปล่า
มันเป็นสายลมสายเดียวกันครับแต่ว่ามันก็มีไอ้ถังลมอะครับ
ครับ
ครับมันก็เชื่อมจากตัวแม่เนี่ยไปหาตัวลูกด้วยเวลาเบรกมันก็จะไปเบรกพร้อมกัน
อ่า อ๋อนี่อันนี้คือเสียงที่เอียดเอียดเวลารถพ่วงเบรกก็คือมาจากลม
อ๋อ
ลมครับใช่ครับ
ตรงนี้ คือสิ่งอย่างนี้นี่เองนะครับท่านผู้ชมที่เราได้ยินบ่อยๆสำหรับรถพ่วงเนี่ยเวลาขับไปแล้วจะเจอว่ามีด่านตรวจนู่นนี่นั่นมากมาย
ครับ
มันมีด่านอะไรบ้างที่ต้องผ่านเนี่ย
ที่มีด่านชั่งน้ำหนักตามแบบ
มีใช่ไหมครับ
ก็มีครับ
ทางมอเตอร์เวย์อะไรต่างๆตรวจอะไรบ้างอะ
ครับ บางทีก็ตรวจฉี่ตรวจอะไรมั่งครับ
ฮะ
ฮะ
ตรวจฉี่แบบ
ตรวจฉี่ด้วยเหรอ
ใช่ครับแบบไอมีสารเสพติดอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
เออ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  เออจริงๆแล้วมันก็มีส่วนนะเพราะว่าเหมือนกับสมัยก่อนที่แบบมีข่าว ใช่ไหมคะว่า
อืม
คนขับรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยเสพยาบ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วตาช่างครับ
ครับ
ตอนที่ตาช่างเนี่ย เขาตรวจอะไรบ้าง
ก็ชั่งน้ำหนักรถตามปกติอะครับ
อืม
น้ำหนักนี่แหละพูดถึงเรื่องน้ำหนักก่อนดีกว่าน้ำหนักของ
อือฮึ
รถ10ล้อรถพ่วง
ครับ
มันเป็นยังไงมันต้องมีเกินเท่าไหร่หรือว่าน้อยกว่าเท่าไหร่
ไม่เกินเท่าไหร่
ก็ส่วนมาก ตัวแม่เป็น10 ล้อใช่ไหมครับส่วนมากก็ไม่ให้เกิน25 ตัน
ครับ
ครับแล้วตัวลูกก็28ครับ
28
ครับ
อันนี้คือหลักมาตรฐานของเขาเลยเป็นกฎหมายเลย
ใช่ครับแล้วมันมีสองเขาก็ใส่47อย่างผมบรรทุกรวมทั้งหมดก็53
อ๋อ
ตัน
อ๋อ
คือรถพ่วงคันหนึ่งบรรทุกได้53ตัน
ใช่
ถ้าเกิน
คันนี้ครับ
ครับ
ถ้าเกินจะโดนอะไรบ้าง
ถ้าเกินก็
โดนอะไรบ้าง
ขึ้นศาลมั้งครับ
ขึ้นศาล รถที่มันเกินก็ต้องจอดทิ้งไว้ตรงนั้น
ใช่ครับก็จอดทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วก็ยึดใบขับขี่เราไปประมาณ
อ้าว
อ๋อแล้วทำไงอ่ะแล้วก็รออยู่ตรงนั้น
แล้วก็ ใช่แล้วก็ทำเรื่องใช่
โทรหาเจ้าของ
เคยมีไหม
รอขึ้นศาลก็
เคยโดนไหมเออ
ผมไม่เคยนะครับแต่พอดีรถ
มีเพื่อนโดน
ใช่
อ
เพื่อนนานไหมคืรับกว่าที่จะเสร็จสิ้น
ม
ก็
กระบวนการทั้งหลายแหล่
ขึ้นศาลขึ้นอะไรก็ประมาณสักหลายเดือนอยู่อะครับ
โห
โว้ย
กว่าจะเสร็จเรื่อง
แต่รถก็ทำเรื่องเสร็จเขาก็ปล่อยรถไปแต่คนขับก็ต้อง
ก็ต้องมาขึ้นศาลอยู่เรื่อย
ใช่
โอ้โห คือต้องฟังไว้แล้วนะฟังไว้แล้วนะ ต้องระวังตัวไว้นะ
ๆผมมีตาชั่งอยู่
อ๋อช่างก่อนออก
ชั่งก่อนออก
แล้วคนที่เขา มีแบบว่าน้ำหนักเกินนี่เพราะอะไรนะ พอจะรู้ไหม
ส่วนใหญ่ผมไม่มีตาชั่งนะครับหรือว่า
คือ
ก็
เขาอยากจะ
สุ่มๆบรรทุกไปหรือว่า
บางทีเขาก็แบกเองนะครับก็บางทีมันมีตาชั่งไอ้ตาชั่งลอยอะ
ครับ
แบบตาชั่งเป็นล้อๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ตาชั่ง ที่ว่า นั่นนะครับ
อืมมันไม่ชัวร์
รถบรรทุกเขาชั่งยังไง เครื่องชั่งของรถบรรทุกเนี่ยเป็นยังไง
แบบ
ที่อยู่นั่นไงครับ
ขนส่งบางขนส่งเขาก็จะเป็นตาชั่งแบบตาชั่งลอยอะครับที่เขามาตั้งเป็นที่ที่
ไปดูออกมาเลย ตั้งเป็นจุดเป็นจุดใช่ไหมที่
ไม่ใช่ ใช่ครับเป็นบางที่เขาแอบตั้งแอบชั่งอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือรถพวกที่แบกน้ำหนักมาแล้วเขาดู
ใช่ประมาณถ้า
ตาชั่งลอยมันเป็นไงครับ
ก็ส่วนมากที่ขนส่งเขาตั้ง
ตั้งเป็นจุดๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับแบบแอบตั้ง
เขาตั้งที่ไหนบ้างอะคะ
ก็แล้วแต่เขาจะไปตั้งอะครับแบบเป็นตาตั้งใช่ครับ
อ๋อเหรอ ก็เอาไปตั้งได้เลยเพื่อ
ใช่ครับเป็น ตั้งแบบเป็นล้อๆอะครับขึ้นชั่งเป็นล้อเป็นล้อเป็นล้ออย่างเงี้ย
อืมคือชั่งทีละล้อว่าอย่าง
เออ
ใช่ครับ
นั้นแล้วก็มาหารเอา
ใช่
เออเขาจะตั้งเพื่ออะไรครับเนี่ย
เออ
ก็บางคันเขา มีแบกน้ำหนักอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือ
น้ำหนักเกินอะไรเงี้ยครับเขา
บางคนเขาต้องทำน้ำหนักคือถ้ายิ่งบรรทุกเยอะมันก็ได้
คือบางใช่ครับ
เงินเยอะว่าอย่างนั้น
ใช่
ความยากลำบากในการขับรถเนี่ยขับวันหนึ่งวันหนึ่งหลายชั่วโมง
ครับ
อืม
เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยครับแต่ เหนื่อยก็พัก
เหนื่อยก็พัก
อ๋อเหรอ
ครับ
ง่วงก็หลับ
แล้วง่วงอ่ะ
<coughs> ใช่ง่วงก็นอน
นอนคือง่วงตรงไหนจอดนอนเลย
ส่วนใหญ่เป็น
<laughs> ก็เป็นบางที่ครับบางที่ที่ไม่ควรจอดก็ไม่จอดอย่างที่มืดๆอะไรเงี้ย
อ๋อแต่จริงๆแล้วเขาก็จะมี
อ่ะ
ครับ
สถานที่ไว้ให้จอด
ใช่ ครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าที่ไหนควรจอดที่ไหนไม่ควรจอดครับ
นั่นน่ะสิ
ก็ส่วนมากก็ จอดที่เคยจอดอย่างปั๊มน้ำมันที่เราเคยเติมน้ำมันหรือว่ามันก็จะปลอดภัยครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น ที่มืดๆที่เปลี่ยวๆบางทีก็
ข้างทางอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
โดนขโมยน้ำมันอะไรมั่ง
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ขโม
มีขโมยน้ำมันด้วยเหรอ
ขโมยน้ำมัน
มีครับ อย่างแบตเตอรี่อะไรเงี้ย
แบตเตอรี่
รถหายเป็นคันๆนี่ยังมีเลยครับ
อ๋อ
โอ้
เออเออเอออ่ะแล้วอย่างนี้เวลาไปจอดนอนจอดพักอะไรต่างๆแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเวลาไหมเขามีเวลาไหมเวลา
ต้องส่ง
ที่
ก็
ถึงกี่โมง
ไปส่งของ
เขาก็ไม่ได้รีบอะครับเราก็ไปตาม นั่นรอครับ
ตาม
คือ
ตาม
สภาพเรา
เราก็เผื่อไว้แล้วอยู่แล้วล่ะนะอืม
ใช่ ใช่ครับ
เออ
ตามร่างกาย
เขาก็คงต้องรู้แหละเพราะว่ารถพ่วงเป็นคันใหญ่ไม่ใช่แบบว่าจะปูดปาถึงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบว่า
มากกว่า ใช่ครับมันไม่ใช่เหมือนรถเล็กทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่นะน่าจะเป็นอย่างนั้นพี่เขาบอกว่า มีรูปร่างหน้าตาคละเคล้ากันไป ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าเหมือนในหนังแบบว่าโหดๆเหี้ยมๆไม่ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า
ใช่
เขาเป็นคนแพร่อุ้ยนี่ก็เป็นคนแพร่นี่หว่า
ทำไมครับไม่ ผมก็น่าใสอยู่นะ
โหด พี่จิ๊บคิดยังไง กับคนที่คนภายนอกที่แบบมองว่าคนขับสิบล้อคนขับรถพ่วงคนขับรถคันใหญ่ๆเนี่ยจะน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปไหนลงจากรถไปแล้วเขามีปฏิกิริยาไงไหมอะ
อืมครับ
ก็ไม่มีอะครับ
ไม่มี
ปกติครับ
ปกติดีไม่หรอกเพราะว่า
ส่วนมากหน้าตาโหดๆหน้าตาใจดีจะตาย
โอ้ แต่เขาหน้าไม่โหดนะ
มีแก้ต่างให้พวกด้วยอ่ะ
ไม่หรอกอาจจะเป็นเพราะจริงๆแล้วพี่เขาแบบไม่ได้รูปร่างใหญ่ไม่ได้ดูโหดไง
เออใช่
ถ้าลองเป็นคนที่แบบอย่างเงี้ย
ไม่มัน
ลงจากรถดิลง
ต้องตัวดำๆเลื่อมๆไง
เอ
แบบบัวขาวอ่ะ
อ เออเออเออ
เออ
นะแต่ว่าพี่เขาบอกแล้วว่ายังไงก็แบบอย่าไปมองที่ภายนอกเขาอาจจะว่าเขาก็ใจดีก็มี
ใช่ ใช่ครับ
นะเออ คุยกันมาพอสมควรแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปสัมผัสกับรถคันนี้ดีกว่าไปเดินดูรอบๆแล้ว
อืม
ก็ดูระบบภายในดีกว่านะครับ
ใช่แล้วโอ้โห แมนมากเอาตัวรอดไปแล้ว ไม่เป็นไร
อะไร
นี่ฉันมี
ถ้าเรามีไปถ่ายเครื่องบินหรือฮอเฮลิคอปเตอร์นะครับอยากให้กิกกี้โดดร่มลงมานะ เห็นกางเกงในกันทั่วประเทศครับ
ไม่ต้องใช้ร่ม คุกกี้ไม่ต้องใช้ร่มเพราะว่ามีถุงลมโป่งพอง
เพราะกี้ใช้แบบมีปีกครับ
ใครบอกหนูใช้แบบตัดนะ
ครับเราจะมาเริ่มกันจากหน้ารถกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
อื พอมายืนตรงนี้รู้สึกว่าตัวเองเป็นมดไงไม่รู้อะ เพราะว่ารถคันใหญ่มากมากมาก เออมาเริ่ม
ท่านผู้ชมตรงนี้เลยดีกว่า
อะไรอะไร
ที่ปัดน้ำฝน มีถึง3อัน
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะเพิ่งเห็น
แล้วเนี่ยไว้ทำไมครับไอ้ตัวนี้
นะครับ
เนี่ยเหรอ
ที่จับอะครับเวลาล้างหรือว่าเวลาจับขึ้นไปล้างรถล้างกระจกอะไรอย่างเงี้ย
เออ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  อ่ะ
อ๋อก็คือต้องปีนขึ้นไป
ครับผม
เออ
เหยียบบนกันชนครับ
จริงด้วย ปีนยังไงครับปีนยังไง
ก็
อ่ะ อยากปีนใช่ไหมอยาก
ปีนได้ไหม
เหยียบนี้
ปีนใช่ไหม
เหยียบตรงนี้แล้วก็จับมันขึ้นไป
อ๋อ
ลองดิลองดิ
ครับผม
ลองดิ
ต้องลองเลยใช่ไหมครับ
เออเออ อ๋อ
แล้วก็ล้างข้างบนนี้ได้
ใช่ครับอือฮึ
เออนะ
โอเคครับแล้วกูลงยังไงวะเนี่ย
<laughs>
คันนี้ล้างไปกี่รอบแล้วครับ
ล้างตลอดครับ
ล้างตลอดนะครับ
ครับแล้วแต่ เป็นช่วงเวลา
ประมาณประมาณกี่ยังไงกี่เดือนกี่อาทิตย์ยังไงคะล้างครั้งหนึ่ง
งาน ก็ช่วงว่างๆครับเวลา ถ้าทำ
ว่างทุกวันก็ล้างทุกวัน
ก็ ถ้าล้างเสร็จก็ไม่ได้ล้าง
อืม
กระจกอันนี้เลยครับอันนี้
ครับตัวนี้อะครับตัวนี้มองข้างหน้าเนี่ยครับช่วงข้างหน้าเนี่ยครับ
ครับ มองเพื่อระยะ
เวลาไป ช่วงระยะห่างอะไรพวกนี้
ระยะห่าง
อ๋อเวลาที่เราไป
ครับ
เออ
ใกล้ๆรถคันหน้าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนะถ้าไม่มีมันดูจะลำบากคงจะขับชนอะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่งั้นก็ต้องอย่างเงี้ยนะ
<laughs>
ได้เหรอ
ถึงยังมา
งั้นก็เอากระจกด้านหน้านี้ออกไปจะได้ชะโงกหน้าดู
เออ แมงเข้าอีกไง มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับก็
ครับ
มีสองอัน
สองอันเลยอะกระจกด้านข้าง
ใช่ครับ
อันนี้ก่อนอ่ะอันนี้ไว้มองตรงไหนครับผม
มองอะไรคะ
มองช่วงข้างล่างครับช่วงล้อช่วงระยะครึ่งนะครับ
อ๋อ
อ๋อตรงนี้
ครับช่วง
ข้างข้างข้างนี้เลย
ครึ่งกระบะครึ่งเนี่ยครับ
อ๋อครับ
แต่สังเกตเห็นว่าจะมีแค่ข้างนี้ข้างเดียว
ช่วง ใช่ครับก็มองข้างนี้ฝั่งนู้นก็เรา อยู่ข้างข้างตัวเราเองเราก็ มองข้างหลัง
อ๋อหันได้
อ๋
มอง
เออจริง
อเออ
แล้วฝั่งนี้ไม่มองระยะล้อกับฟุตบาทด้วยไงเวลาจอดด้วยเนาะ
อ๋อ
มันก็เห็นทั่วครับตัวบนครับตัวบนก็เห็นครับแต่
เห็นทั่วเลยใช่ไหมครับ
เฮ้ยกระจกเยอะอย่างนี้ไม่งงเหรอเป็นเราคงจะแบบเฮ้ยมองอันไหนนะ
มัน
คือสักพักน่าจะชินไง
อืม
คือกระจกทั้งสองอันนี่เห็นถึงท้ายสุดเลยหรือเปล่าหรือว่าเฉพาะอันข้างบนครับ
เห็นถึง ใช่ครับเห็นทั้งคู่เลยเห็น
ทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
ยาวไปเลยเหรอถึงตัวลูกเลยปะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้คือเหตุผลที่ สามารถที่จะกะระยะได้นะครับท่านผู้ชมครับ
อืม
เอามาเรามาดูไฟกันต่อท่านผู้ชม
อืม
ไฟมีไฟอะไรบ้างครับเนี่ยในนี้เห็นมีอันเล็กๆ
ก็ไฟหน้า
มีกี่
ด้วย
ครับ
เอานี่คือไฟหรี่
ครับ
นี่คือไฟปกติ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นไฟตัดหมอกอะไรพวกนี้
เอาไฟตัดหมอกอันนี้ก็ไฟเลี้ยว
ครับ ครับ
โอเคครับ
ไฟก็จะมีแค่ตรงนี้ไม่ได้มีแบบว่าเล็กๆน้อยๆข้างหน้าใช่ไหม
ไม่มีครับอันนี้
เอาข้างบนสุดไงเห็นอยู่
อันนั้นก็เป็นไฟ
อ๋อ
หัวเข็กนะครับไฟ
เอาไว้เพื่อว่าตกแต่งสวยงามเฉยๆ
ไม่ส่วนมากรถใหญ่เขาจะติดตรงนี้ครับไว้ช่วงดูข้างบนเหมือนรถทัวร์รถอะไรเงี้ยครับ
อ๋อให้เห็นว่ามันเป็น
จะได้เห็น
ใช่สูงรถอะไรเงี้ย
รถคันใหญ่
เออ
ครับ
ให้เป็นคันใหญ่ไงอันนี้แสดงว่าที่ผมเข้าใจมาตลอดว่าเขาติดเพื่อความสวยงามเป็นเหมือนแบบให้มันดูยิ่งใหญ่จริงๆแล้วมันมีความหมายท่านผู้ชมไม่ได้แบบติดเล่นๆ
อืม
ตอนนี้ก็ติดตามขนส่งเข้ามานะครับแต่บางคันที่เขาติดตกแต่ง
อ๋อ
เออใช่
ก็อีกอย่างหนึง
จะมีคันที่
มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง
ที่เขามา
ตกแต่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือติดเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นรถคันใหญ่
เยอะเกิน
นั่นเอง
นะแต่บางคันก็จะติดเยอะมากเป็นลิเกเลยทีเดียว
มาจากขนส่ง เอามาพูดกันถึงเครื่องยนต์มากดีกว่าอยู่ใกล้ๆ
ครับ
เครื่องนี้มันเป็นเครื่องอะไรยังไงครับพี่ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นอีซู 360ครับ360แรงม้าที่
อ๋อ
เนี่ยครับ
360แรงม้าท่านผู้ชม
มาถึงกันชนค่ะพี่เจฟคะ มันต้องแข็งแรงมากๆเลยใช่ไหม
ครับตัวนี้จะเป็นเหล็ก
มันเป็นทำมาจากเหล็ก
ครับ
เหล็กทั้งแท่งอ่ะ
ก็เหล็ก
เออ
ก็ตะกี้ผมขึ้นไป ปีนขึ้นมาดูไง
นะถ้าเป็นอลูมิเนียมก็คงจะยุบหักลงมาแล้วแหละถ้าชินขึ้นไปยืน
ผมแค่75เองนะคุณ เบาๆ
She got the crazy moves. Purple makeup.
ถ้าจะให้ขึ้นนี่คงจะแบบว่า ลำบากมากแล้วมีแบบเหมือนบันไดหลายขั้นเลยทีเดียวมีลิงจักจักด้วย
งั้นก็ขึ้นเลยดีกว่าครับป่ะตอม
ครับ
ขึ้นไปเลยเหรอ
ขึ้นยังไงครับนี่ไง
ก็เหยียบทีละขั้น
ก็มีบันได
เหยียบทีละขั้นใช่ไหมคะ
คล้ายๆบันไดครับใช่ครับ
ไป
โห
แล้วจับตรงไหน
เหมือนดูแบบ
ก็จับตรงนี้ครับ
นี่ไง
ที่จับหรือว่าตรงนั้นนี่นะครับครับ
มีสองอัน
ขนาดที่จับตรงนี้ยังไม่ถึงเลยอะ
แล้วแต่ถนัด
คุณต้องปีนขึ้นไปก่อน
ตอนแรกแบบคิดว่า ข้างหน้านี้มันจะแบบว่า ไม่กว้างมากขนาดนี้นะขึ้นมาจริงๆมันกว้างมาก จริงๆแล้วถ้ามีใครมาด้วยสามารถนอนได้เลยอะ
It's just a waste of time.